ครับผมสวัสดีครับครับอยู่กับเรานะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม อันนี้ก็ เข้ามาถึงสวนเลย นะครับ พาตูลูเข้ามา สุดเขตสวนนะครับนี่ ก็จะมาประมาณนี้นะครับ บรรยากาศแบบ โอเคอยู่นะครับ เบียบบุญเตือนบื้อเนาะ เบียบบุญเตือนบีบื้อเด้อ ก็พาเดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆ ก็พยายามสร้างความคุ้นเคย ฝึกให้เขาชินนะครับ นี่นะครับ มาที่สวนมะพร้าวหลังบ้าน กลับไปจู้ไปไหน ก็จะประมาณนี้แหละครับ ปากีกระบื้อเนี่ยก็ยิงยาจี ก็เพิ่งจะสร้างความคุ้นเคยด้วยกันไปเรื่อยๆก่อนครับช่วงนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ครอบครัวคนเลี้ยงช้างนะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกหรือช่องพลายหนุ่มเสกครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็อ้อยนะครับ แต่เพิ่งปลูกใหม่เนาะยังไม่ให้กินเดี๋ยวกินของร้านก่อน ว่าเป็นอ้อยพันธุ์นะครับ อ้อยพันธุ์ น้ำอ้อย ก็ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยขยับมาได้ไกลไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้แหละครับ สร้างความคุ้นเคยไปวันๆวันๆไปก่อนเนาะ เพราะว่าอีกหน่อยก็จะได้เดินไปไกลๆ ช่วงนี้ก็เดินพอประมาณไปก่อน ไปเรื่อยๆก่อน สร้างความคุ้นเคยให้เขา ความเคยชิน เดินเข้าออกทุกวันก็เริ่มจะชิน เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละครับ วันนี้แดดก็รู้สึกว่าจะจ้าๆอยู่นะครับ อันนี้อ้อยนะครับที่สองแถวฝั่งทางนี้เอามาจากศรีเกตนะครับ จากวัด โอปังโกนะครับ โอปังโก อำเภอไพรบึงเนาะ อำเภอไพรบึง พัฒนานะครับ ไพรบึงพัฒนา มา เขาก็จะค่อยสัมผัสไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆ พาเขาเดินด้วยกินไปด้วย นี่นะครับ ค่อยไปเรื่อยๆ อ้อยอย่าเพิ่งกินเลยตูลูเอ้ย มันยังไม่มีลำลูก ยังไม่มีลำให้เขามีลำก่อนเดี๋ยวค่อยกินเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่ต้นมีแต่ใบ ยังไม่กิน เอาให้โตกว่านี้ก่อนเด้อ จะไว้ให้ตูลูนั่นแหละกิน แต่มันยังไม่มีลำเนี่ยครับนี่มันยังไม่มีต้น กินก็มีแต่ใบใบก็เขาไม่ค่อยชอบกินด้วย มันก็ตัดทิ้งเนาะ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายให้กำลังใจนะครับ ทั้งสองควานนะครับ เราก็จะพยายามนะครับ ฝึกหัดเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ฝึกหัดเข้าไปเรื่อยๆก่อน ยิ่งช่วงนี้มันไม่มีที่เดินด้วยนะครับ ไม่มีที่เดิน ถ้าวันใดได้เดินออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะต้องหาควานมาช่วยเนาะ มาช่วยดูกันถ้าออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าจะมีรถมีอะไรด้วย
ข้าวกินดี
ข้าวกินดีก็กินได้แต่มันจะหลมไหม
ไปโน่นเลยครับ
กันอะไรก็ดี ป่ะเดี๋ยวให้มันแห้งๆกว่านี้ค่อยเข้ามากินลูก
ไปกับจานต้นดินจะอ้อน
ให้เซนุทาวงาเด้อฮือสมจำปั้นละ นังขอบตรังที่ละฮือกักเรือ ฮะ เฮ้ยนังหงดาวล่อเซนทองอ่ะ เออดอลละ ไอ้รถถอยแต่ก็กัดเซอร์กัดเซอร์เลยฮะ ซ้ำมาหมอ เมื่อคืนนอนตากฝนนะครับ ตูลูนอนตากฝนเมื่อคืน ก็ยืนหลับเหมือนเดิมนะครับ ยืนหลับตลอด คงจะยังไม่ล้มตัวนะครับยังจะยังไม่ล้มตัว ก็หลับตลอด ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็จะเดินตาม เป็นเพื่อน วันนี้สมุนไม่ได้มาด้วยนะครับ วันนี้สมุนไม่เข้ามา ตามธรรมดาปกติสมุนจะเข้ามาทั้งสาม แต่วันนี้ไม่มานะครับ ดีแล้วไม่ที่ไม่มา ถ้ามาแล้วก็จะ วุ่นวายนะครับ เพราะว่าจะวิ่ง แต่ถ้าเขาชินกับเราแล้วค่อยให้เขาเข้ามาเพื่อที่เขาจะได้ชิน ครับค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆประมาณนี้แหละครับ ก็จะเดินอยู่ประมาณนี้แหละ ก็จะเดินไปเดินมาอยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเดินไกลกว่านี้ก็ต้องออกถนน ถ้าออกถนนก็มีรถมีอะไรก็ต้องมีคนช่วยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ใจเขา ว่าเขากลัวขนาดไหน ถ้าเขากลัวเนี่ยเขาต้องวิ่งไหม
บางเชือกกลัวอยู่แต่ไม่วิ่ง
แต่บางเชือกกลัวอยู่นะครับ แต่ถ้ามีควานอยู่ด้วยเขาก็โอเค แต่บางเชือกนี่เหมือนจะไม่ค่อยกลัว แต่พอเจอรถไปเลยก็มี มันก็เลยต้องดูกันหน่อย บางท่านก็ว่าทำไมจะต้องใส่ปลอกขาเขาให้เวลาเดินด้วย ก็คือนี่คือเป็นการฝึกการหัดนะครับ เป็นการสอนการเรียน อันนี้ก็ทำความเข้าใจเนาะ เพราะว่าเราเน้นทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างต้องปลอดภัยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นควานอยู่ด้านบนหรือคนที่เดินตามนะครับ มันต้องเน้นนะครับ ต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน นี่ครับ เขาคงยังไม่หิวมั้งแต่เช้า คงยังไม่หิว ไม่หิว เอาตักแล้ว อ้าว กินแต่น้ำ ในสายลองมาชิมน้ำธรรมชาติดูบ้าง หืม ไม่กล้าไม้เอเตยยัดเตยยังไงบืนเดียวเลย ไอ้บางง้อยเปลือยอาบอกโอเค ไม่กินครับ น่าจะยังไม่หิว แต่เช้าอยู่เนาะ เอาอีก เมื่อกี้ต้องใส่แปรงฟันมั่งให้เขากินก่อน เมื่อกี้ต้องใส่แปรงฟันล้างปาก บ้วนปากก่อนเนาะ เอา ทำไมคายอย่างนั้น มีอะไรติดปากหรือเปล่า เป็นอากาศหรือเปล่า หืม เอา รีบกิน รีบกิน ตักเยอะแต่ว่ากินน้อย โอ้ย ลือปลอบื้นอะนายลือเฮ้ย
ติดกะทิ ตรังกะทิ ตรังกะทิ มาเถอะ ไปกินที่บ้านนะ
เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆ วันนี้หญ้ายังไม่ได้ตัดเลยวันนี้ ใช้เครื่องตัดก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัดแวบๆ ก็เสร็จแล้ว เพราะว่าเมื่อวานมีหญ้าเก่าด้วย ยังเหลือเยอะ
มันมืองานบ่ มันเดินมาดูงานบ่
ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่มีให้พาตูลู อ้าว ทำไมไปแอบอยู่ข้างรั้ว <laughs>
เลยกุ๊กมุย แม่ก็กุ๊กมุย โอ้ย แม่ก็เจ้า
เจ้าใดวาง
เริ่มมาไงอาจารย์
ដល់ច្រើនថ្ងៃហើយតើ តែទៅចង្ហាយដល់សួន ផុតសួននេះ ពុំដល់ថ្ងៃនេះហើយ មិនថាដល់ប្រទេស ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มีให้เราครอบครัวคนเลี้ยงช้างนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ ในคลิปใหม่ๆ ของเรานะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อย่า เวลาดูนะครับ ก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ ถ้าท่านไม่ได้ข้ามโฆษณา ถือว่าท่านมีส่วนได้ช่วยนะครับ ได้ช่วยเกี่ยวกับการที่จะสร้างบ้านนะครับ ให้กับพาตูลูนะครับ ฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับผม นี่ครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายในวันนี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ จงมีความสุขกายสบายใจนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอให้เฮงๆ ตลอดปี ขอให้ดวงดีตลอดไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม